หลับตานะครับ ลืมตาไม่มีตาบวมนะครับ ย้อนกลับไปตอนดูดไขมันเจ็บไหมลูก ไม่เจ็บไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บเลยค่ะเหมือนมีอะไรมากิ๊กกิ๊ก
โอเค
กิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ตรงขาค่ะ
มาจากที่ไหนครับลูก
มาจากชลบุรีค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมา วันนี้ได้ตรงตามความคาดหวังไหมครับ
ตรงตามคาดหวังเกินคาดหวังด้วยค่ะ ไม่คิดว่าจะออกมาได้ดีอย่างนี้ แล้วก็แบบประทับใจมาก ต้องมาอีกนะคะถ้าใครที่สนใจนะคะ
ชอบ
แนะนำเลยนะคะ มาที่นี่คุณหมอใจดีนางพยาบาลใจดี
ครับ
ทุกคนใจดีหมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็แบบเหมือนเราเป็นพี่น้องกันเลยค่ะถ้ามามาที่นี่นะคะ
ครับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้หน้าเปลี่ยนนะลูกเนาะอย่าลืมมาฉีดบำรุงหน้านะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อตั๊กค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสี่สิบสามค่ะ
มาจากที่ไหนเอ่ยขอโทษนะ
มาจากชลบุรีค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมานะครับ เห็นไหมหน้าตัวเองอ่ะสองข้างไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย กระดูกหน้าแก้มทั้งสองข้างมาสุดนะลูกนะ แล้วก็หย่อนคล้อย หน้าห้อยนะลูกเนาะ เติมหมอก็ต้องเติมตรงนี้ใช่ไหมลูกนะ ซ่อนรูเข็มตามขอบให้หนูนะลูกนะ ตามเทคนิคของทางคลินิกเนาะ ขมับเคยเสริมไหมเคยเติมอะไรไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่ก็เติมให้ที่พี่เห็นว่า ตรงนี้พี่อาจจะเติมเยอะหน่อยนะ ให้หน้ามันยกนิดนึงนะ หนูต้องมาให้พี่เก็บงานนิดนึงเป็นยังไงบ้าง หน้าผากดีขึ้นไหม
ดีค่ะ
ดีขึ้นนะ หน้าแก้มดีขึ้นนะ
เปลี่ยนจากเดิมเยอะขึ้นมากเลยค่ะ
คางดี คางดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
องศาใบหน้าดูยกขึ้น
ใช
แล้วหม่อก็ซ่อนเทคนิคซ่อนรูเข็มตามขอบให้นะ โอเค
โอ้เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนขนาดนี้
หน้า หน้าผาก
มัน ไปทางที่ดีอะค่ะ
จ้ะ
แต่มันอาจจะบวมๆนิดๆนะถ้าเขาถ้าสมมติว่ามันเข้ารูปคงจะสวยมากอะค่ะ
ใช่
ตัดสินใจถูกแล้วที่มามา
ครับ
ฉีดไขมันที่นี่อะค่ะ
ขอบคุณนะครับตัวเอง
ค่ะคุณหมอเก่งด้วย
ตัวเองต้องเข้าใจนะลูก ตัวเองเป็นเคสยากเนาะโครงหน้าสองข้างหนูไม่เท่ากันนะลูก
ค่ะ ค่ะ
ยังไงหนูอย่าลืมมาติดตามอาการกับพี่นะ พี่ได้มีของแถมพิเศษให้หนูนะ
ค่ะ
เนี่ยตัวเองพี่ขอ
ค่ะ
present นิดนึง เนี่ย พี่ up เข็มเบอร์เล็กสุดให้หนู เห็นไหม ซ่อนรูเข็มตามขอบให้นะ
ใช
นะ โอ่เคเนาะ เข็ม เข็ม อ่า เติมยาชาพี่ก็ใช้เข็มทู่ให้นะลูกเนาะ โอกาสเขียวช้ำก็จะน้อยลง รอข้อที่นิดนึงนะ โดยรวมชอบนะลูก
ค่ะ ชอบค่ะ
หน้าผาก สวยงามและวิละไมนะครับ ทำไปสวยๆปังๆ ถูกหวย รวยไม่สิ้นสุขนะครับ
เราจากรักกันนะจ๊ะ
หนูเล่นหวยไม่เป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไง